เกลือใจ บ่ติ เพิ่นมักเกลือ เกมเอ้ย ติ้ง
ก็สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้ามาใส่บาตรพี่น้องมาใส่บาตรอยู่บ้านนี่แหละเนาะ ก็ มากับอีแม่แหน่แล้วก็แม่น้องเกมแล้วก็น้องเกมเนี่ยเนาะน้องเกมเขาเจ้าเอาไปก่อนนะ <laughs> เราก็ได้มาก็ยังบ่ทันได้เซา หวัดเทื่อพี่น้องก็เลยต้องใส่ผ้าปิดปากเลยเนาะเพราะว่ามาในเขตคนหลายเนี่ยเราก็ต้องใส่ผ้าปิดปากกันไว้ ไปเราก็ พอดีเขาเจ้าก็เริ่ม ก็แหละเริ่มหม้อพิธีตามพี่น้องก็เริ่มไปเลยไปมากับแม่น้องเกมแล้วก็อีแม่เนี่ยเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ
<laughs>
วันนี้มาใส่บาตรกับครอบครัวนะพี่น้องเนาะวันศีลแน่มื้อนี้
แม่น มื้อนี้วันศีลวันพระเนาะ
ก็เลยว่าได้มา
นี่เนาะพี่น้อง
คนก็สิบ่หลายปานใด
คนบ่หลายดอกคนน้อยหนึ่งไปหากันย่างไปเลย
เพิ่นเอาของมาขายเด้นี่
มีของขายบ่จัก
ข้อยหาก็เคยเห็น
ขายของพร้อมอยู่นี่ นี่ลูกชายเนาะ
นั่งทึ่งบ่นั่งลุมขึ้นไปเบิ่ง
นั่งไสก็ได้ นี่นี่คนก็บ่หลายปานใดดอก คนน้อยหนึ่ง มากับลูกชายแหน่เนาะ สบายดีลูก
แม่บอกนั่ง
เขาล่มได้ค่ะ
นั่งรุมให้แล้ววันนี้
มันบ่ล่มบ่ได้มันดอก
โอ้ยมันเบิ่งมันนุ่งเครื่องในสามสั้น
เครื่องมันหันมันไหนเครื่องมันหัน เอาแม่น่ะกินข้าวนะแม่
เราก็ บ่ได้ขึ้นไปนั่งอยู่เทิงซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอีแม่ว่าย้านน้องเกมไห้มันสิรบกวนเขาเจ้าเนาะก็เลย นั่งนำเอื้อยอยู่ดุมนี่เนาะอยู่บ่อนเขาเจ้าขายเครื่องขายของ นี่เด้ นี่มี
หิวพี่น้อง
ขายข้าวปุ้นพร้อม ถุงเท่าใดแม่
อ่าพลาด
ถุงห้าพัน
สามบาท
มือเบิ่ง เขาเปิดคนผมงบใบเนี่ย
ขนมอันนั้นเหรอขนมครกบ่นี่
อ๋อ
ขนมตัวจะซื้อมาให้
เออแม่มีใจ
โอ้
ได้
นี่
ลูกศิษย์ <laughs> เอามันคือคือเด้ ปีกเอ็น อันนี้แม่เฒ่าเราขาย ขายขัวมี
ขายอย่างทุกอย่าง
<laughs>
หาพันอาซื้ออย่างสาม
อืมอย่าเยื่อนแค่ไปท่านเห็นเหรอ เดี๋ยวไปนะให้ชีวิตแต่เนาะ
เอาเตรียมขาบเด้อเบิ่งผู้คนเด้อ
พิธีเพิ่นก็เริ่มแล้วเนาะ เริ่มแล้วพี่น้อง
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
พิธีเพิ่นได้เริ่มแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็ มานบนำเพิ่นก่อน
อิมินาสกาเลนะ
เมเม
ตังสังฆังอภิปูชยา
ลบลูกลบ
มะ สุ
ทู
ปฏิปันโน สาวกสังโฆภะคะวะติสวากขาโต ธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโก ติตาโพวิญโยอิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาว อุสุปฏิปันโนโลกัสสติ บุกาสวันทามิปันเตเจติยังสัพพังสัพพทาทานิสุปฏิทิตังสา ตุมหาโพธิงพุทธรูปังสักการังสัทธาวจสามนัสสาเจววันทามิ ปเตสญาณิหาสานิ จาปิสัพพทาวันทามิพันเตสัพพังอปาราตังกัมมตามิ มยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญัง สาธุ สาธุสาธุ อนุโม สาธุสาธุมายังมีพันเตวิสุงสุรัตนาทายาติสรณีนาสาปัน
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เตสตาตวตาเกโตวตาปิโลกิตังวะปฏิตาโพธังทาว โต ติลาม โทตันเตสัสสะภวันตุเตสยมังคลานินันโทปนาตาพุทธคังยุตังเอเตพุทเทระพุทธเกระตมาปยันโตอิโตปเตสามิตินาสิลวามุเอนโทตันเตสัสสะภวันตุเตสยมังคลานิตุปาติตินะพุทธตาตังตุมังปิสุเตสุติวิติปะคาพิจารณาคาเทระวิธินาสิตวามุเนโทตันเตสัสสะภวันตุเตสยมังคลานิ ตาเอตาปิพุทธสยมังโคเรตวะปารามิสัพพะวันโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะตันทาวะเจนะหุตุเตสยมังคลังสยโตโพธิยามุเลสกายานังนันติวัตโนเอวังตวังวิสยโหริสยโสสยมังคลาปาราสิตาปนังเอติเตปัจจายอุปะ สัพพพุทธัง ขอพระเจ้าพระมรทันติสุนาคตัง
จังสันได้เลย เออข้างนี่บ่ได้เอาลง ถือว่ามันกะเบิดน้ำผาปาสามัคคีเนาะอ่ากะคือเห็นทั้งผีทั้งนอก อ่าแล้วก็คือเห็นทั้งตัวเองมามี <laughs> อ่ามามีคือกัน อ่าจังว่าเดือนเจียงรับหน้าแม่นเอาลง อ่าสิขอ ขอได้บาทนี่ อ่าขอซื้อลักไฟ จักสิถือลักหนึ่งเท่าไรแหละอ่าซื้อปีนั้นมันลง อืม ญาติมันบ่อยู่ อ่าประทัดเก่า ราคา นอกกันเลยเล่าหมอพี่น้องเอ้ยหมอบ่มี เออหมอสามสี่หน่วยก็หายไปเลย จักไปจังไหนหมอใหญ่ร่วม เออ หายไปจังหวะกอกะ อ่าพอจักไล่ขึ้น อ่าจักสิใช่ละบัญชีเรา สิอ่านให้ฟัง หากได้ใส่แล้ว อ่าใส่แล้วเมื่อนั้นล้านสี่
แม่กับอู อึ้งว่าซอ
เออ ผู้นี้วันที่เศร้าแปดโทรไปหาเบียด เออไปหาเบียดกับแก้ว
โดยไปโลด
ผู้นี้มันมา
บ่สอยพี่น้องซึ้งอยู่
เออมันมาก็ได้บอกกับอาจารย์หยาดเอาคนละเครื่องขน่อย
อยู่กับอูเพิ่น ติดแหง
เอออาจารย์มีเงินขน่อยบ่มีขอ เออ
<laughs>
เอาแสน ขอ
ใส่
ต่อรองลงมากับเบียด พอกับแก้ว ถือว่าล้านสี่ขั้นแม่นปีหน้าหันไม่ได้ถอกล้านสี่
ใช่
เอออาจารย์หยาดนักก็เลยว่าขั้นปีหน้าขอว่าถอกน้ำได้แล้วว่า ห่วย
อันนั้นเนาะเวียกบ้านการเมืองเฮ็ดจังไดล่ะ ก็คือสารพัดเพิ่นสรุปมาเนาะเล็กๆน้อยๆสรุปย่อ อันซั่นข้าพเจ้าเองก็สิมีคำเห็นนำ บางภาคส่วนเนาะ เป็นต้น
ก็เป็นอันว่าเราก็สิได้กลับก่อนอีแม่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามีเวียกอยู่ทางเรือนแหน่ฟ้าวเมือเวียกอยู่เรือนแหน่อีแม่เลาว่าให้เมือก่อนเราก็สิได้เมือก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วเนาะภารกิจก็ได้ ใส่บาตรมื้อนี้เป็นมื้อวันศีลวันพระเนาะพี่น้อง วันพระตรงกับวันจันทร์เนาะเราก็มาใส่บาตรหยาดน้ำก็สิขอปิดคลิปก็เพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอขอบมกขอบใจที่ติดตามรับชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกันได้เรื่องวัฒนธรรมประเพณีของชาวลาวเราเนาะ ก็อ่ะ
<laughs> ก็จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เรามาใส่บาตรแล้วล่ะเราก็สิได้เมือ
เดี๋ยวแล้วเนาะสิเมือแล้วขอบใจเด้อลูก
ใจเด้อลูก
ขอบใจแน่สบายีดี
สบายด
<laughs>
สบายดี
สบายดี